อ่ะ วันนี้จะมาเขาเรียกอะไรป้ายยาเหรอแต่ก็ไม่รู้นะอันนี้พูดถึงการใช้งานจริงนะครับของที่ผมเอามารีวิวในช่องผมก็ต้องบอกตรงๆว่าส่วนใหญ่นะครับ 90% จริงๆก็โอ้โหเกือบ 100% แหละก่อนที่ผมจะเอามาขายหรืออะไรเงี้ยผมก็ต้อง 1 คือการรีวิว 2 คือการ unbox นะครับแล้ว3เนี่ยคือการใช้งานจริงถ้าตัวไหนที่ผม test แล้วผมไม่โอเคหรือว่าผมแบบเฮ้ย คือมันไม่ใช่ผมคนเดียวนะถ้าผมบอกไม่ผ่านคนเดียวเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมมันก็ต้องรวบรวมจากหลายๆปัจจัยหลายๆคนที่พูดนะครับไม่ใช่ว่าผมแค่ บอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยไม่ใช่นะครับผมไม่ได้มีคติอะไรอย่างนั้นเพราะว่าการรีวิวและการขายของมันก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับซึ่งวันนี้ ก็จะมี <laughs> ถุงเท้านะครับที่ผมได้ทดสอบแล้วก็รีวิวไปแล้ว test เองเนี่ยใช้งานเองจริงๆนะครับซึ่งระยะเวลาที่ผมก็ได้ทดลองมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณโอ้หลายเดือนครับเผลอๆบางคู่เนี่ยเป็นปีนะฮะเผลอๆนะตอนนี้ที่มีเข้าวินนะครับก็จะมีเป็น2แบรนด์1คือหลายคนอาจจะคุ้นตาคุ้นหูกันนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Xela 1นะครับแบรนด์ Xela 2ก็จะเป็นแบรนด์ VS ซึ่ง Xela เนี่ยกับ VS เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่ายังไงดีราคากับคุณภาพเนี่ย สมเหตุสมผลไม่มั่วซั่วนะ คือบอกตรงนะครับจะมีอยู่คู่หนึ่งอันนี้เกินปีแน่นอนคือดูสภาพนะครับอ่ะ อันใหม่ อันเก่า <laughs> เนี่ยใช้ระยะเวลาเนี่ยก็ย้วยนะครับแต่ถามว่าขาดไหม ไม่ขาด นะฮะไม่ขาดแล้วเขาก็จะมีหลายตัวครับหลายสีหลายตัว อ่ะ สีสันมีเยอะครับ นี่ VS ทั้งหมดนะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวขึ้นรูปรุ่นให้แล้วกันนะครับก็สามารถที่จะกดสั่งผ่านทางตะกร้าหรือว่าทางอะไรที่ปักหมุดเอาไว้หรือว่าใต้ description ได้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ราคาไม่แรงด้วยนะคือคุณภาพมัน ถือว่าโอเคเลยหนานุ่มมีให้เลือกทั้งข้อยาวข้อกลางและข้อสั้น ส่วนของ Xela นะฮะ Xela ราคาสูงกว่านะครับราคาสูงกว่าซึ่งเดี๋ยวนะผมหาตัวที่ผมคิดว่าอ่ะตัวนี้ใส่มาสักพักใหญ่ๆละมันก็ย้วยกว่าเดิมนะครับแต่รุ่นใหม่ๆที่ทำออกมาเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยรุ่นแรกที่เขาทำออกมาเปิดตลาดเลยนะครับ ก็ ยังใส่มาทุกวันนี้ก็ยังไม่ขาดนะฮะก็ยังไม่ขาดแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ที่เขาโฆษณาว่าถุงเท้าติดสปริง ถามว่ามันหนากว่าไหมนิดหน่อยนะแต่สำหรับบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็อยู่ที่คนเลือกแล้วกันแต่ต้องบอกว่าราคามันห่างกันก็ นิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้อาจจะอยู่ที่100กลางๆอันนี้อยู่ที่200บวกลบ นะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด3สีนะ3สีจริงๆเอารูปขึ้นโชว์ให้ดูนะครับเท้าเอ็กซ์ล่าจะมีสีขาวดำแล้วก็ออกชมพูซากุระนะครับก็มีเลือกทั้ง3แบบเหมือนกันก็คือข้อยาวข้อกลางและข้อตะตุ่มเหมือนกันซึ่งส่วนตัวผมอะชอบอันไหนเป็นหลักเลยมันก็เอาตรงคือไม่ได้ชอบแบรนด์ไหนเป็นหลักมากมายจริงๆใส่ได้ทั้งคู่พอใส่ไปปุ๊บผมแทบจะแยกความต่างไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเท้าของพวก คนที่ผ่านศึกมาเยอะอะไรเงี้ยใส่ไปแล้วบางทีมันก็ยังไม่ค่อยรู้สึกเพราะเท้ามันก็น่าจะด้านไประดับหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆนะก็เป็น2ค่ายครับที่ผมมองจากว่า เฮ้ยคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะสามารถไปหาตามกันได้ที่ ใต้ description หรือว่าตะกร้าที่ ตั้งเอาไว้นะครับก็ไปตามกันได้เลยนะฮะให้ผมมีค่าขนมมีค่ากาแฟ เลี้ยงพนักงานหน่อยนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย